สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ KruJidapa นะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เรายังอยู่กันบทที่ 3 การคูณ การหารนะคะ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ เรื่องโจทย์ปัญหา การคูณและการหาร การแก้โจทย์ปัญหานะคะทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ แล้วก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถวิเคราะห์ และแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผล หรือว่าความถูกต้องของคำตอบได้ ข้อที่ 2 สร้างโจทย์ปัญหาการคูณ การหารได้ ตัวอย่างที่ 1 เรือลำหนึ่งบรรทุกผู้โดยสารเต็มลำได้ 165 คน ถ้าเรือลำนี้รับผู้โดยสารเต็มลำ 57 เที่ยว จะรับผู้โดยสารได้ทั้งหมดกี่คนนะคะ นี่โจทย์ปัญหาของเราที่เราได้มา เราก็ลองอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการคูณหรือว่าการหารนะคะเขาบอกว่า 1 ลำ 1 เที่ยวนะคะ 1 เที่ยวได้ 165 คน เขาวิ่ง 57 เที่ยว เพราะฉะนั้น 1 เที่ยว 165 57 เที่ยวจะเป็นเท่าไหร่ เราจึงได้การคูณของโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ คือนำ 165 คูณ 57 นะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ 165 คูณ 57 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไป วิธีทำเรือโดยสารรับผู้โดยสารเต็มลำได้ 165 คน แล้วก็เขียนโจทย์ลงมาในสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ บรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 สิ่งที่โจทย์บอกอีกก็คือ เรือรับผู้โดยสารเต็มลำ 57 เที่ยวนะคะ สิ่งที่โจทย์ถาม เราก็มาเขียนบรรทัดที่ 3 จะรับผู้โดยสารได้ทั้งหมด 165 คูณ 57 เท่ากับนะคะ เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็ลองไปคิดดูนะคะนี่ครูคิดได้ 9,405 คนนั่นเองนะคะคำตอบของข้อนี้เราก็จะได้ 9,405 คนนะคะ ตัวคำตอบ หรือตรวจสอบคำตอบนะคะ เราก็เอาคำตอบหารด้วย 165 หรือหารด้วย 57 ก็ได้ ตัวหารจะเป็น 165 หรือจะเป็น 57 ก็ได้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นอีกตัวนึงของประโยคสัญลักษณ์นะคะ อันข้อนี้ครูให้ 9,405 หารด้วย 165 เท่ากับ 57 นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์แสดงว่า 9,405 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะสำหรับตัวอย่างข้อที่1นะคะเป็นการคูณ ตัวอย่างที่ 2 เจ้าของฟาร์มเก็บกล้วยไม้ได้ 2,750 ช่อ นำมาจัดเป็นกำ กำละ 25 ช่อ ได้กี่กำนะคะ นักเรียนสังเกตโจทย์ข้อนี้ เขามีกล้วยไม้ทั้งหมด 2,750 ช่อ นำมาจัดเป็นกำ แปลว่ามีทั้งหมดนะคะ แล้วนำแบ่งออกนะคะ ก็คือเหมือนมีกล้วยไม้อยู่กองนึงใช่ไหมคะกองใหญ่เลย แล้วเขานำแบ่งออกมานะคะ จัดเป็นกำกำละ 25 ช่อ เพราะฉะนั้นการแบ่งออกเท่าๆกันเนี่ยก็คือการหารนั่นเองนะคะ มีทั้งหมดแล้วนำออกมาจัดเป็นกองแยกๆออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีอยู่ทั้งหมดแล้วแบ่งออกเท่าๆกันเนี่ยนั่นคือการหารนั่นเองนะคะ เราก็เลยได้ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ว่า 2,750 หารด้วย 25 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำเจ้าของฟาร์มเก็บกล้วยไม้ได้ 2,750 ช่อ บรรทัดที่ 2 นำมาจัดเป็นกำ กำละ 25 ช่อ บรรทัดที่ 3 คำถามของเขาก็คือจัดได้ 2,750 หาร 25 เท่ากับนะคะ ก็เราก็ไปตั้งหารนะคะ เราก็จะได้ 110 กรัมนั่นเองนะคะคำตอบของข้อนี้ก็คือ 110 กรัมนะคะ ตรวจสอบคำตอบ ถ้าเป็นการหารนะคะ ให้นักเรียนเอาคำตอบคูณกับตัวหาร ตัวหารก็คือ 25 เราก็จะได้ 110 คูณ 25 เท่ากับ 2,750 จริงนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์แสดงว่า 110 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ข้อนี้ที่เป็นการหารนะคะสังเกตว่าเขามีทั้งหมดมา แล้วเขาแบ่งออกเป็นกองย่อยๆ หรือกำย่อยๆออกไปนั่นคือการหาร แต่ตัวอย่างที่ 1 ที่เป็นการคูณ เพราะว่าเหมือนมันมีหนึ่งเที่ยวเนี่ย115 คนใช่ไหมคะแล้วมีอีกหลายๆเที่ยว เพราะฉะนั้นจาก 115 ถ้ามีแค่1เที่ยวก็จบ แต่ทีนี้มันมีตั้ง 57 เที่ยว เพราะฉะนั้นมันจึงต้องเอาไปคูณเข้านะคะ เพราะว่าเราต้องการได้จำนวนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ มันก็เลยเป็นการคูณ แต่ว่าข้อตัวอย่างที่ 2 เป็นการหาร เพราะว่ามีทั้งหมดมีเป็นก้อนมา แล้วโดนแบ่งออกไปแบ่งออกไปนำไปจัดเป็นกำๆเนี่ยค่ะ ก็เลยเป็นการหารนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ 3 เจ้าหน้าที่จัดเก้าอี้ 4,700 ตัว ให้เป็นแถวแถวละ 94 ตัว จัดได้กี่แถวนะคะ จากโจทย์เนี่ยนักเรียนลองสังเกตว่าเขามีเก้าอี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ 4,700 ตัว แล้วนำมาจัดให้เป็นแถว คือมีอยู่ทั้งหมด แล้วนำมาแบ่งออกเป็นแถวแถวใช่ไหมคะ อันนี้เหมือนโจทย์ข้อเมื่อกี้เลย คือมีทั้งหมดแล้วนำมาแบ่งออกเท่าเท่ากัน แปลว่าโจทย์ข้อนี้จึงเป็นการหารนั่นเองนะคะ เพราะมีเยอะแล้วโดนแบ่งออกหรือโดนตัดออกให้น้อยลงเนี่ยจึงเป็นการหารนั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ก็เลยจะได้ว่า 4,700 หาร 94 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ไปแสดงวิธีทำบรรทัดที่ 1 เจ้าหน้าที่จัดเก้าอี้ 4,700 ตัว เราก็นำมาจากโจทย์ได้เลยนะคะ นักเรียนก็มาเขียนในบรรทัดที่ 1 คือสิ่งที่โจทย์บอก บรรทัดที่ 2 ให้เป็นแถวแถวละ 94 ตัวนะคะ บรรทัดที่ 3 คือสิ่งที่โจทย์ถามละจัดได้กี่ตัวแล้วก็นำประโยชน์สัญลักษณ์มาคิดนะคะ ก็คือ 4,700 หารด้วย 94 นะคะ เท่ากับ 50 แถวนะคะคำตอบของข้อนี้ของเราก็เลยจะได้ 50 แถวนั่นเองนะคะ การตรวจสอบคำตอบ ถ้าเป็นการคูณเหมือนเดิมนะคะ เราจะนำคำตอบคูณกับตัวหาร ถ้าคูณแล้วได้กับเท่ากับตัวตั้งก็แปลว่าข้อนี้ถูกต้องนะคะ เราก็จะได้ 50 คูณ 94 เท่ากับ 4,700 จริง ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์แสดงว่า 50 เป็นคำตอบที่ถูกต้องของตัวอย่างที่ 3 นะคะ โอเค เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 4 สำนักพิมพ์นำหนังสือจำนวนหนึ่งไปแจกให้โรงเรียน 27 โรง ปรากฏว่าโรงเรียนแต่ละแห่งเนี่ยได้รับหนังสือ 459 เล่ม สำนักพิมพ์แจกหนังสือทั้งหมดไปกี่เล่มนะคะ จากโจทย์นักเรียนลองพิจารณาว่าเขาต้องการหาหนังสือทั้งหมดใช่ไหมคะ เขาไม่ได้มีทั้งหมดมาแล้วแจกออกไป แต่ข้อนี้เขาแจกไป 27 โรงเรียน และให้โรงเรียนละ 49 เล่ม เพราะฉะนั้น 1 โรงได้ 459 เล่มใช่ไหมคะ เขาแจกไปทั้งหมด 27 โรง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องนำ 27 ไปคูณกับ 459 นั่นเองนะคะ เพราะว่ามี 27 โรงเรียนได้โรงเรียนละ 459 เราจึงนำ 27 คูณกับ 459 ถึงจะได้หนังสือทั้งหมดนะคะว่ามีกี่เล่ม เพราะฉะนั้นไปประโยคสัญลักษณ์ 27 คูณ459 เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำสำนักพิมพ์บรรทัดแรกเราก็เขียนเลยนะคะ เขียนจากโจทย์ที่เขาให้มาก็คือสิ่งที่โจทย์บอก สำนักพิมพ์นำหนังสือจำนวนหนึ่งไปแจกให้โรงเรียน 27 โรงนะคะ เราลอกจากโจทย์ที่เขาให้มาได้เลย บรรทัดที่ 2 ปรากฏว่าโรงเรียนแต่ละแห่งได้หนังสือ 459 เล่มนะคะ บรรทัดที่ 3 คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ สำนักพิมพ์แจกหนังสือทั้งหมด เราก็นำประโยคสัญลักษณ์มาคิดในบรรทัดนี้ได้เลยนะคะ 27 คูณ 459 เท่ากับ 12,393 เล่มนั่นเองนะคะคำตอบที่เราได้ก็คือ 12,393 เล่มนะคะ ตรวจสอบคำตอบ นักเรียนก็นำคำตอบมาหารด้วย ตัวตั้งหรือตัวคูณก็ได้นะคะ มันจะออกมาเป็นอีกตัวเลขนึงนั่นเอง ข้อนี้ครูนำ 12,393 หารด้วย 27 ซึ่งมันจะเท่ากับ 459 ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์แสดงว่า 12,393 เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณแล้วก็การหารนะคะ ให้นักเรียนไปลองฝึกโจทย์ดู ลองฝึกดูว่าโจทย์ข้อนี้จะเป็นการคูณหรือการหารนะคะ ต่อไปเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณและการหาร การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ต้องสร้างให้สอดคล้องกับการดำเนินการ และก็เลือกใช้สถานการณ์ให้เหมาะสมกับจำนวนที่กำหนดให้ด้วยนะคะ สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ 2,400 คูณ 300 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะเขาให้ประโยคสัญลักษณ์มาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาสร้างโจทย์ปัญหาการคูณนั่นเองนะคะ จาก 2,400 กับ 300 คูณกันนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 เดือนที่แล้วสวนน้ำขายบัตรได้ 2,400 ใบ ราคาใบละ 300 บาท จะได้เงินทั้งหมดเท่าใดนะคะ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ที่ถูกต้องนะคะ ใช้สถานการณ์ได้เหมาะสมด้วยนะคะ เพราะว่าโจทย์ที่เราได้เนี่ย เราก็จะต้องเอาบัตรที่ขายได้ใช่ไหมคะ 2,400 ใบ ใบละ 300 มาคูณกันถึงจะเป็นเงินทั้งหมดนั่นเองนะคะ เป็นไปตามประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มา ข้อที่ 2 โรงงานแห่งหนึ่งผลิตสบู่ได้ 2,400 ก้อน ราคาก้อนละ 300 บาท โรงงานแห่งนี้ขายสบู่ได้เงินเท่าใดนะคะ ในโจทย์ข้อ 2 ก็เป็นโจทย์ที่ถูกต้องเหมือนกันนะคะ ใช้สถานการณ์ได้เหมาะสมด้วย และประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ออกมาจากโจทย์นี้ก็เป็นเหมือนกับที่โจทย์ให้มาด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ถ้าเพชรออมเงินเดือนละ 300 บาท เป็นเวลา 2,400 เดือน เพชรจะมีเงินออมเท่าใดนะคะ นักเรียนสังเกตว่าเพชรเนี่ยออมเงินเดือนละ 300 แต่ออมถึง 2,400 เดือน นักเรียนลองคิดดูนะคะว่า 1 ปีมันมีแค่ 12 เดือนใช่ไหมคะ ถ้าเขาออมเงินถึง 2,400 เดือนเนี่ยคิดเป็นราวๆประมาณ 200 ปี ซึ่งมันนานเกินไปนะคะ โจทย์ข้อนี้จึงไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะคะที่จะนำมาคิด เพราะว่ามันไม่ได้ยึดหลักความเป็นจริงเท่าไหร่ มันจึงไม่เหมาะสมนะคะที่จะนำมาเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะในโจทย์ข้อนี้ ข้อที่ 4 สวนน้ำแห่งหนึ่งเก็บค่าเข้าคนละ 300 บาท เก็บคนละ 300 บาท ถ้าแจนจ่ายเงินค่าบัตรเข้าสวนน้ำ 2,400 บาท แจนซื้อบัตรกี่ใบนะคะ ในโจทย์ข้อนี้เนี่ย พอเราอ่านแล้วนะคะ มันเป็นโจทย์ที่ไม่ถูกต้อง เพราะการหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้จะได้ประโยคสัญลักษณ์ 2,400 หารด้วย 300 ถึงจะออกมาเป็นคำตอบ โจทย์ข้อนี้เป็นการหารนะคะ ไม่เป็นไปตามที่โจทย์ของเราต้องการ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จึงใช้ไม่ได้กับประโยคสัญลักษณ์ 2,400 คูณ 300 เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ การสร้างโจทย์ ปัญหาเนี่ยนักเรียนจะต้องยึดประโยคสัญลักษณ์หรือสถานการณ์ที่เขาให้มา เราจะต้องสร้างให้เป็นไปตามประโยคสัญลักษณ์นั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นการคูณนักเรียนจะสร้างเป็นการหารไม่ได้ มันจึงผิดนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของข้อนี้ที่ถูกต้องก็คือข้อ 1 กับข้อ 2 นั่นเองค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลย ตัวอย่างข้อต่อไปของการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เขาบอกว่าสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ 16,025 หารด้วย 25 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ เราได้ประโยคสัญลักษณ์ของการหารมาเราลองไปสร้างโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ ข้อที่ 1 เดือนนี้สวนสัตว์แห่งหนึ่งเก็บค่าเข้าชมคนละ 25 บาท ถ้าสวนสัตว์ได้รับเงินค่าเข้าชม 16,025 บาท สวนสัตว์แห่งนี้มีผู้เข้าชมกี่คนนะคะ อันนี้เราเป็นโจทย์ปัญหาการหาแน่ๆนะคะ เพราะว่ามีได้เงินค่าเข้าชมมาทั้งหมด โดยแบ่งเป็นค่าเข้าชมคนละ 25 บาทอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเป็น ในโจทย์ของข้อนี้ก็จะได้ประโยชน์สัญลักษณ์ที่เป็นการหารออกมา เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อที่1เนี่ยเป็นโจทย์ปัญหาที่ถูกต้อง แล้วก็ใช้สถานการณ์ได้เหมาะสมด้วยนะคะ ข้อที่ 2 โรงงานแห่งหนึ่งต้องการจัดสบู่ 16,025 ก้อน ใส่กล่องนะคะ มีทั้งหมด 16,025 ก้อน ใส่กล่องกล่องละ 25 ก้อนนะคะ มีทั้งหมดแล้วจัดออกมาแบ่งเป็นกล่องละ 25 เพราะฉะนั้น โจทย์ข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ที่เป็นการหารถูกต้องนะคะ จัดได้กี่กล่องนี้ เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นี้ถูกต้องใช้ในสถานการณ์ได้เหมาะสมด้วยนะคะ เป็นโจทย์ที่เขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาเป็นการหารได้นะคะ ส่วนข้อที่ 3 เดือนนี้สวนสัตว์ขายบัตรเข้าชมได้ 16,025 ใบ ราคาใบละ 25 บาท จะได้เงินทั้งหมดเท่าใดนะคะเรียนสังเกตว่าโจทย์ข้อนี้ ต้องนำ 16,025 คูณกับ 25 บาทนะคะ ถึงจะได้เงินทั้งหมดออกมา เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ไม่ได้เป็นโจทย์การหารจึงไม่ถูกต้องนะคะ โจทย์ปัญหานี้ไม่ถูกต้อง เพราะการหาคำตอบจะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 16,025 คูณด้วย 25 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่เป็นไปตามที่ประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์ข้อนี้ให้มา เพราะฉะนั้นตัวอย่างของการสร้างประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะ ก็คือข้อที่ 1 แล้วก็ข้อที่ 2 นั่นเองนะคะ ถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ เราก็จบแล้วนะคะกับการสร้างโจทย์ปัญหา การหาโจทย์ปัญหานะคะ เราก็ จบไปกับบทที่ 3 แล้วนะคะ นักเรียนลองไปดูแบบฝึกหัดท้ายเรื่องนะคะ ว่าเขาให้ทำอะไร ไว้เจอกันใหม่บทต่อไป สวัสดีค่ะ แบบฝึกหัดท้ายเรื่องนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่1นะคะทำลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะเล่มที่ครูขึ้นไว้บนหน้าจอนะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 70นะคะทั้งข้อที่ 5 และก็ข้อที่ 6 ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาที่กำหนดให้นะคะ ในหน้า 70 ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ว่าเป็นการคูณหรือการหาร แล้วก็แสดงวิธีออกมานะคะ ข้อที่ 2 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 71 ข้อที่1นะคะข้อ 1 ข้อเดียวมันจะมี 2 ข้อย่อยนะคะ ให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ 70 ให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ ส่วนหน้าที่ 71 ให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้พร้อมหาคำตอบนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ